มันถ้าเกิดใครเป็นเจ้าหนี้ตอนนี้อาจารย์บอกแล้วนะทางออกของเจ้าหนี้คุณจะยึดโฉนดไม่ได้นะคุณต้องไปทำสัญญาจดจำนองหรือทำขายฝากอย่างที่อาจารย์แนะนำไปนะถ้าถ้าอาจารย์อาจารย์จะไม่มีเวลาสรุปสิเพราะว่าเวลามันกระชั้นขึ้นมาแล้วอาจารย์มีเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นต่อไปจะบอกว่าค้ำคนก็ลำบากนะคะค้ำคนก็ต้องระวังค่ะ คนที่เราทำงานอาจารย์เคยค่ะอาจารย์เคยค้ำคนทำงานอาจารย์อยู่หอพักแล้วลูกชายของเจ้าของหอพักทำงานในหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจระดับประเทศ แล้วเขาก็บอกอาจารย์มาบอกหมูอาจารย์หมู ค้ำลูกชายหน่อยพรุ่งนี้จะต้องไปรายงานตัวแล้วถ้าเกิดไม่มีคนค้ำต้องเป็นข้าราชการระดับนั้นระดับนั้นอาจารย์หมูเป็นข้าราชการระดับนั้นคนเดียวอะในสองหอพักกันเนี่ยช่วยค้ำลูกให้ลุงหน่อยค้ำลูกค้ำให้ลูกทองลุงทำงานที่หน่วยงานนี้หน่วยงานนี้หน่วยงานใหญ่ หวานอมขมกลืนน้ำท่วมปากเราอยู่หอพักเขาอะจับมือค่ะบังคับค่ะบังคับมือมัดมือชกอาจารย์ก็ต้องค้ำเข้าไปพอค้ำไปแล้วหาทางออกค่ะ หาทางออกเนี่ยย้ายค่ะย้ายหอพักแล้วก็บอกว่าลุงหมูย้ายหอพักแล้วนะขอถอนค้ำเขาบอกเขาไม่ถอน เขาบอกไม่ถอนค้ำไปเลยลูกลุงเรียบร้อยไม่มีปัญหาใครจะไปรับประกันได้ล่ะคะ ตราบใดที่เราค้ำคนไปมันจะผูกคออาจารย์ไปจนถึงคนนั้นเกษียณอายุหรือออกจากงานนั้นแต่ระหว่างที่เขาทำงานน่ะอาจารย์ต้องผูกแข้งผูกขาอยู่ในตารางข้างหนึ่งอ่ะถ้าเขาทำอะไรผิดน่ะเขาทำอะไรเสียหายขึ้นมาเขาไล่เบี้ยจากคนนั้นไม่ได้ทำยังไงอ่ะ ไปเลยอาจารย์ไปที่หน่วยงานนั้นเลยค่ะ ไปทำหนังสือเลยเรียนผู้อำนวยการ หน่วยงานอันนี้ข้าพเจ้านางสาวลัคนาศรีผุดผ่องตามที่ค้ำในคนนี้ทำงานนั้นขอถอนการค้ำประกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นค้ำคนก็สำคัญค่ะค้ำคนคุณต้องรับผิดชอบความประพฤติของคนนั้นไปจนกว่าเขาจะออกจากหน่วยงานนั้นไปหรือเขาจะเกษียณไปเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะค้ำใครให้ดูดีๆ ถ้าไม่จำเป็นอย่าค้ำเลย ทั้งทั้งค้ำคนและค้ำเงินมีปัญหาค่ะ มีปัญหาเพราะฉะนั้นใครที่ค้ำคนอยู่ตอนนี้ก็ต้องระวังนะมีเพื่อนมาทำแล้วบางคนแพ้บางคนยังไม่ตัดสินเลยค่ะของเราเพิ่งครบสัญญา เราก็ต้องสู้ทางกฎหมายนะคะครูอารมณ์ ต้องคุยกับทนายต้องคุยกับทนายแล้วสัญญาถ้าคุณมีสัญญาชัดเจนก็หารือทนายนะคะเพราะเพราะเรื่องนี้มันต้องเข้าสู่กระบวนการทางศาลแล้วค่ะต้องให้ทนายดำเนินการค่ะก็เสียค่าทนายไปนะเสียค่าทนายวางแผนให้ทนายดำเนินการทางคดีถ้าคุณมีสัญญาชัดเจนแล้วเขาไม่ทำตามสัญญามันหมดมันถึงเวลาแล้วเขาไม่มาเขาไม่ทำตามสัญญาเนี่ยก็ต้องคุยกับทนายต้องยอมเสียค่าทนายนะคะต้องยอมเสียค่าทนายเพราะมันเป็นเรื่องทางแพ่งการฟ้องทางด้านหนี้สินต้องเป็นเรื่องทางแพ่งนะคะอ้าวมีใครสนใจมีใครจะถามอาจารย์ถามได้นะคะอาจารย์มีเวลาอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวอาจารย์จะสรุปได้นี้เรื่องหนี้อีกอย่างหนึ่งนะหนี้เครดิตใครเป็นหนี้